ไอ้นิวไม่เข้ามา Discord หรอวะไม่อยากคุยด้วยอ่ะ Roaming anything ช่างมึงปะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
roaming anything โอ้โหแล้วมึงก็ random มา
จะเจ็บกู เดี๋ยว
มัน roam เพื่อนเอาเอ๊ะโดนแบนเหรอ
เออ
<laughs>
เออ <chuckles>
โอเค
รูบิก เล่นเอามันอย่างเดียวตานี้
เออ
ก็ก๊อปได้หลายตัวก๊อปอะไรวะไม่รู้
ก็เลย ทิงเกอร์ใช่เขาทิงเกอร์ถูกแล้วนะ
โอเคเฮียเลย
ก๊อปเออเช็คน่าจะดีกว่าไอ้เหี้ยเดือดอะไรมึงอะ
อ๋อคือเข้ามาด่าเฉยๆ <chuckles> เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
<laughs> อยู่ก็เดือดเฉย โอดีมันโรม
ไอโอดีมันโลมัน
โม ก่อนละ
อ่ะรถมึงวิ่งได้เดี๋ยวกูไปเลนแครี่ก็ได้
แล้วมึงอ่ะ
มึงตัวแล้วเอมเบอร์อ๋อไอ้นิ
เออปัดอากันนี่ไหม
ว offlane เหรอ
เออ
ต้องเลี้ยงไข่นี่
เลี้ยงไอ้ปักก็ได้เพราะว่าโอดีมัน roam ปล่อยนิวมันตายไป <laughs> เฮ้ยแต่ skin สวยซื้อมาเหรอ
โอ้ย ไหนวะ
เอามาดันเนี่ย อีเหี้ย
เข้าไปเมื่อไหร่วะ
มาเยอะจังวะ
ยิ่งอยู่
โอ้แม่ง
ตีกู ตีมึงอยู่เลย นี่
ไปซื้อเท้ามานานจุกจุกหนึ่ง
เฮ้ย
กำลังไป
โอ้โห
ไม่ทันไม่น่าทันว่ะ
ไม้อะไร
มาวะ
มาอยู่
กัดสวยๆ เอ้ย เก่งเก่ง เลี้ยวจะไล่นกดีหรือเปล่า
กลับเลยแรงขนาดเจ้าเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้แรงเว้ย
มึงกลับมาใช่ไหมเดี๋ยว
ลองวะล่ะเออผมกลับมา
แต่ทิงเกอร์อยู่มังกี้อยู่มังกี้ไม่อยู่
โอ้โหไอ้สัตว์
เออถึกจริงไอ้เหี้ย
เจ็บมีอะไรตักหน่อยไหมเอามาเออ เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมนายมาแทนวะ โอ้ my god
โอ้ แรงจริง
เชี่ยตัด ไอเชี่ยวงอีกไอเชี่ยอะไรยักษ์ตาวะ
โอ้โหใส่ไม่ทัน ใส่กองไม่ทัน โอ้โห
โอ้
เฮ้ยเกมนี้เราโอดีแรดบ้านอย่างเดียวเว้ย
เออ
สายฟ้าปะ
เออได้อยู่
ออกคอนมาเพื่อทุกบ้านเว้ย
เอาดิเอาดิ นี่มึงหลบเพื่อนผู้สิว
ไม่ได้มาคอมโบอะไร
อะไรนะ
<laughs> เอออะไร
เออ บอกกูนั่นแหละไม่ต้องอะไรทั้งนั้นแหละไอ้เหี้ย
เออ
เอา มันข้ามันเอา
ไปมาผมลบไปสายกันอยู่ไหนวะ อ๋อบิงด้วยวะโอ้ย
โอ้ย
เหี้ยกูกดบิงไม่ออกเหรอวะ
วิ่งไปเออ แมว
เจ็บชิบหายตายแม่ง
ไปเชี่ย เอาไปคุณเอาเกาะไปอย่าไปกลัวคุณมีเกาะ เออแก
เออไอ้เหี้ยแหละเอาเหี้ยแหละ
ไปคุณมีเกาะอย่าไปกลัว
เออ
เออ หนีได้แล้ว เออคุณมีเกาะคุณอย่าไปกลัว
เฮ้ยนี่แค่นี้ ไอ้เหี้ยใครมาวะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โอ้
เออ
ไม่มันมา เยอะกันจัง
ไปด้วย ลบลบ
คือมึงตายแล้วมึงเกิดเลย
หน่อยดิ
นายยก5 ตัวไง
เพื่อน
เอาไว้ครับเอาไว้ครับ
เออสวย เออเช็คอยู่นี่
เองว่ามีตัวซ้อนไม่งั้นไม่เดินไล่หรอก
ไม่มี
ไม่มีอะ
แต่เราไม่เอาดีกว่า เจ้าเหรอเอาเหรอนายได้นะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
กำลังจะยกมันขึ้นข้างบนเลย
กำลังไป
ไม่ต้องอะไรมันติดแล้วมันติด
ผมที่อยู่
ครับ เดี๋ยวนะ โอเคมังกี้ติด
คุณมีเกาะอย่าไปกลัว
โอเคมา
เฮ้ย
ยังไง
ยังไง
อะไรวะ
มันโดดลงมา
ยังไง
ไหนวะ
ปะมันโดด
ไปดิ กระโดดไปแล้วแต่ว่า
โดด
นี่
โดดไปไหน
ไปแล้ว
เจ็บไอ้สัตว์ มีแค่มิสไซล์น่ากลัวมึงอ่ะ3 วิ ไม่จำเป็นเลยวะ
ยกแล้วน้องก็ดึงลง
ไม่ต้องฮุกไม่ต้องฮุกไม่ต้องฮุก
เฮ้ย
<laughs> ฮุกไปก็ไม่โดนนะชิบหายเดี๋ยวแม่งก็ด่ากูอีก
ของกาก
<laughs> วิ่งกัดนี่แหละ
ใครจะด่าคุณไม่มี
โอดีรออยู่
โอดีจ้องอยู่ โอดีแม่งกระบองจ้องอยู่
<laughs> เออโอดีแม่งดันป้อมแต่จะสายตานี่แบบอยู่ที่กู
เออ
มันน่าจะเข้าแล้ววะ
แบบการแล้วอืม วางแผนที่ด้วย
อ่ะแรงน็อตน็อต
วู้ครึ่งหลอดมันเป็นซับไม่เป็นไรหรอก
เอาบ่
มัน
ไม่
ปกติอะ
ให้น็อตมาก
แม่งแต่อีกสองตัวนี้ไม่ถึกชิบหายตัวคอเลย
ถึกแบบไม่ต้องหลวงตีมันเข้าอ่ะ
มันถอยแล้วนี่หว่าด้านบน
เออ
เฮ้ย
เอาเรื่องเฮ้ยเดี๋ยว บอกว่า บอสตายบอสตาย ไปดิเออ กูไกลหายเลย
น้องมันไป หมดแล้วไปตั้งแต่เมื่อไหร่วะ เฮ้ย
เอลซ่าเอลซ่าเพื่อนเอลซ่าไอสัตว์
ไอ้เหี้ย
เผาคู่ เผาคู่แต่มานาไม่ลดเลย
โอ้ my god โอ้ my god แข็งอีก นอต เออ เออ
เอาในเวลาตีบอสแล้วอ่ะโอ้ยเชี่ย ตัวไหนวะ
มาบอสมา
ตัวยกเหรอ
ตัวนั้นตัวจริง
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวยกไอ้สัตว์กูไม่ติดตัวยกเหมือนกัน
รู้ได้ไง มาบอสบอส
เออ
เออไหน
ไปไหน
ไปไหนบอส
ไปไหนไปไหน
ต้องออกคาถาฟ้าหน่อย
หวานนาเต็มเลยน็อตกัดได้ยังวะมึง
กำลังจะกัด
เฮ้ยเฮ้ยตายตาย
เดินนุ่มตายแล้ว หวานนาเต็มเลยอ่ะ เอ้ยอย่าเลดวัดตายแล้ว
เออ
โอ้กรแล้วว่ะเนี่ยมึงไม่ยอมกดไอ้คิวนั้นน่ะ
เออ
เอาไงกับไปดูเลยวะเปลี่ยนเลยวะ
เออก็ต้องเลเปียแล้วบอกว่ามันต้องเบิกเลเปียมาแล้ว
เหมือนว่าตายเล่นดี
เลเปียแม่งโดนแข่งจนตายอ่ะ
เมื่อกี้แข็งแบบไม่ให้หับตัวเลยทั้งเอิร์ธทั้งเมดูไอ้บ้าเลย
เออขึ้นไปจุดนั้นแย่หน่อยเมื่อกี้ <laughs> เมดูอันติสวนพอดี ตรงเอิร์ธ
ไปไปไปสักไหน
ปักแถวนี้ด้วยนะ เต็มที่เต็มที่เออ
ไหนมายัง
มา
เอาไปดิ
อันติโคไว้ให้ก่อน
มีปะ
เฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว โอ้ยเหี้ยแข็งไอ้สัส
มีอันติมีอันติไม่ดู กูเอาบ้างกูเอาบ้างเออ
เกอร์
มึงแข็งได้กูก็แข็งได้เว้ยเออ
เออ โอ้โหไปไกลตาย
ตายยากจังอะเดี๋ยวผมไปเก็บด้านหลัง
ไม่ตายอยู่วะ
มีเอจิกมีเอจิก
โอ้ยหมอป้า
เดี๋ยวผมเก็บด้านหลังให้
โหแม่งพุ่งไปนู่นเลย ไม่ไหวฮะ
ไม่ไหววะ
เออ
ไม่ดูแม่งเอ้ยจะตายแล้วตายเออไม่ดูจะตายตายแล้วตายแล้วอีอ่ะ
โอ้จะตาย เออ
เออ
เออไปเก็บ
เออ เจ๊เอาเลขสี่
เอา
เก็บทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงอย่าเดินวนไม่กูรอฮุกไอ้เหี้ย
โอ้ย
ด้านบนปักเดฟบนหน่อย
ตายอยู่แล้ว
มีวานนาว
เดี๋ยว
เลยสิ
เอซ่า
เอา
ทุกคนมา
เอา
เอ้ยสวยว่ะยังไงไอ้เหี้ยเอซ่ามึง ผมเปิดตันก่อนเลย น็อตกัดที่บ้านนี่แต่มัน
กัดไหม
เอา
เออเช็คอยู่ตรง
อันตียังวะอันตีแล้วนี่วะ โอ้โห
เอา เออเอามัน โอ้ย
นี่คอนเนค
โอ้โห
เอาข้างหลังก่อนได้ อินเตอร์ โอ้ย BKB ว่ะ อ่ะ
รอรออันติรออันติ
อ่ะ เจ็บไอ้สัสเจ็บ เฮ้ยหนึ่งเตอร์ โอ้โห โอ้ my god
โอ้แม่ง
เอ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวนิดเดียว
เออ
อีกนิดเดียวเอามัน
เออ
เอา
ผมก็อีกนิดเดียวเหมือนกัน
นี่จะฆ่ามันได้
ตาย
มัน มีโล่แล้วคุณอย่าไปกลัวเออ
เออ
เข้าป้อมไปเลยเป็นมีโล่แล้ว ไอ้เหี้ยแม่นว่ะ
เออ easy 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 มาเอา
เฮ้ยกูเห็นโอดีพิมพ์กู๊ดเกม กู๊ดเกมก็เฮียแล้วไอ้สัส
เออ
รักกันดีรักกันดีรักกันดีไม่มีใคร
เออ
ถ้ามัน
เกลียดกันไม่มีใครเกลียดกัน
จะจบเร็วกว่านี้ถ้ามันมาตั้งแต่ต้นเกมอะ
นี่ของกูปะเนี่ยไม่ใช่วะหายเกลี้ยงเลย
ยังเอาอีกเลย เออดีแล้วดีแล้วดีแล้วถูกแล้ว
ฟาร์มมันคนเราฟาร์มได้ตลอดชีวิต
เอ้ยไม่ใช่ว่ะเอมเบอร์เกมเดียวแปลกๆพอวะ โดนไอโคไอโค ไอโค ยังไงยังไงบอกน้ำบอก
ไปแล้ว มีโล่แล้วมันมาแล้ว
หายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
ไม่รู้อ่ะ
ไป
บิงเหรอ
ไปปะ
เออไปดิไปดิคุณมีสติคุณกลัวอะไรไป
บ้า
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวมาหาเองเลย
โอ้
จบเกมไก่ยังมันจะจ้าเกิดแล้ว
เก็บไว้
ไม่ได้ออก
<laughs>
ยังไงคนไทย
โอ้ยแม่งเอ้ยกว่าจะ
ไทยหัวใจ easy
เมื่อกี้ stack ครบสามเอ้ย stack ครบสามกองไปวะ
ไม่รู้เหมือนกันเกมตึง
ถึงไม่ได้ดูไม่ได้ stack ที่อะไรเลย
ไม่ตึงเกมตึงโอดีเนี่ยอีกไหม โอ้ย เจอก้อนหินแล้ว หินที่ต้องใช้
ไอ้เชี่ย stack สองไอ้เชี่ยขาดหนึ่ง
หินที่ต้องใช้ควานเนี่ย
บ้าจริง